สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป เรื่องของเนื้อคู่ตามหลักโหราศาสตร์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู ก็ เรียกว่าราศีที่ทำมาแล้วเนี่ย นะทำไว้เป็น playlist ไปเปิดเช็คดูกันได้นะคะของแต่ละคนนะ แต่จริงๆแล้วนี่คือเป็นการ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าการที่ เวลาเราไปดูดวงชะตาแล้ว ในดวงอะ เนื้อคู่เราอยู่ตำแหน่งไหนดีไหมหรือไม่ดีอันนี้คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ราศีธนูเนี่ยคุณเป็นราศีธนูแค่ 100% เต็มไหม เราก็มาเช็คกัน ถ้าคุณเกิดช่วงวันที่ 16 ธันวาถึง 16 มกราเนี่ยคุณก็เป็นราศีธนู แล้วเวลาเกิดเนี่ยเป็นการประมาณการนะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงตี 5:01 นถึง 7 โมงเช้าเนี่ยคุณก็ได้ลัคนาราศีธนู แสดงว่าคุณเป็น ธนู 100% เต็ม เวลาดูดวง 12 ราศีก็ดูที่ธนูอย่างเดียว แต่ก็มีบางกรณีเนี่ยบางคนเนี่ย ช่วงเวลาเกิดน่ะจะอยู่วันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกราเนี่ย คุณก็เป็นราศีธนู แต่เวลาเกิดคุณไม่ได้เกิดในช่วงในกรอบเวลาเนี้ย คุณจะได้ลัคนาราศีอื่นทันทีเลย ซึ่งก็ต้องไปดูเช็คกันนะว่าของแต่ละคนน่ะเป็นลัคนาอะไรกัน เวลาเราดูดวง 12 ราศีเราก็ดูทั้ง 2 ราศีผสมกันเลย เพราะว่าอะไรอ่ะมันจะมีความเป็นธนูอยู่ประมาณที่ 20% และเป็นลัคนาอื่นอีกประมาณ 80% อันนี้คือต้องดู ไปดูของแต่ละคนนะ แต่อันนี้บอกก่อนนะว่าการดู เรื่องเนื้อคู่เนี่ย เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง ไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมาอ้างอิงนะคะ เป็นการก็ ใส่ตำแหน่งดวงดาวว่าถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ดีไม่ดีทีนี้เรามาดูกันว่าเนื้อคู่ที่ดีของชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาก่อน ชาวราศีธนูเห็นไหมคะปัตตานีคุณคือดาวพุธแต่ทีเนี้ย ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะ บางคนน่ะจะมีดวงดาวตรงเนี้ย1ดวงมั่ง2ดวงมั่ง3ดวงมั่งอันนั้นก็ต้องไปประกอบกันในการอ่านเรื่องของเนื้อคู่ของเรื่องคู่ครองด้วย แต่ทีเนี้ยบางคนเนี่ยเขาจะไม่มีดาวอะไรอยู่ตรงนี้เลย เราก็ต้องใช้ดาว เจ้าเรือนของปัตตานีเป็นตัวแทนเรื่องคู่ครอง ซึ่งคู่ครอง ของชาวราศีธนูคือเป็นดาวพุธ แสดงว่า คู่ของคุณเป็นคนที่ มีความคิด ที่ดี เป็นคนที่ช่างพูด ช่างเจรจา เรียกคิดเก่ง พูดเก่งก็ได้ มีความสามารถในการใช้คำพูดก็ได้ ทีนี้เราก็ดูว่า ดาว พุธเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ปัตตนิคุณไปอยู่ที่เรือนพันธุ เห็นไหม พอไปอยู่พันธุแสดงว่าคู่ครองคุณเนี่ย เป็นคนที่มีความมั่นคงนะ อาจจะเป็นคนที่มีบ้าน มีรถ มีที่ดินก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่รักครอบครัว รักที่จะอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า แล้วจะดียังไงอ่ะ เราก็ดูว่า ดาวพันธุคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่เรือนกัมมะ ทีนี้คู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีกิจการส่วนตัวก็ได้ หรือบ้านเขาเองอ่ะ มี ธุรกิจ ของเขาเองก็ได้ ก็ถือว่าดีไหม ถ้าคู่ครองคุณมีธุรกิจเองอะไรเองเนี่ย แล้วไปอยู่ในเรือนกัมมะ คุณก็อาจจะจากการงาน หรือเวลาคุณไปติดต่อเรื่องการงาน คุณอาจจะเจอกันก็ได้ รวมถึง ดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวพุธ และก็อยู่ในเรือนเป็นเกษตร เจอกับดาวสตีเนี่ย แสดงว่าเป็นคู่สมพล คุณจะช่วยเหลือซึ่งเกื้อกูล ซึ่งกันและกัน ถึงเวลาที่ตอนที่คุณยังเป็นแฟนกันคุยกันก็อาจจะมีการช่วยเหลือกันเรื่องของงาน support เรื่องการงานก็ได้ เรื่องอะไรคือก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะ แต่ถ้าคุณ ไม่ได้มีธุรกิจเป็นเขาเรียกว่าเป็น พนักงาน ลูกน้องลูกจ้างเขาเนี่ย พอคุณแต่งงานกันไป คุณอาจจะสามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาเองก็ได้ ช่วยกันสร้างธุรกิจให้เกิดขึ้น และทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณได้คู่ครองมาช่วยเหลือในเรื่องธุรกิจคุณเอง แล้วถ้าทั้งสองคนถือศีลห้าได้ ยิ่งดีใหญ่เลย เป็นการเสริมเรื่องทุกอย่าง เป็นการต่อยอดบุญของคุณเอง แล้วก็เสริมในเรื่องของหน้าที่การงาน ความรักครอบครัวให้เจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะ ถ้ายึดศีลข้อ3กันได้แม่นนะ ปัญหามือที่3เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลย อันนี้คือสำหรับคนที่ได้คู่ดี แล้วก็ บางทีอ่ะ เวลา นะ เวลาที่ดาวจร ในแต่ละเดือน หรือดาวจรในปีไหนที่มีดาวใหญ่ๆจรไปอยู่ในเรือนก็ได้เรือนคู่ขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จึงปัญหาเกิดขึ้นบ้างเรื่องของความ คิดเห็นที่ไม่ตรงกันมั่ง มี ความขี้หึง ความงอนกันเกิดขึ้น อันนี้นะมองว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยนะ ถ้าไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มานั่งคุยกัน ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน อะไรที่มัน ผิดก็ขอโทษซึ่งกันและกัน ปรับปรุงตัว แก้ไขกันใหม่ได้ บริหาร จัดการ เรื่องชีวิตคู่กันให้ อยู่ กันไปตลอดดีๆเงี้ย นะว่าปัญหามันไม่เกิดขึ้นหรอก <coughs> ขอโทษนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะก็มองว่า บางทีอ่ะดาวใหญ่ๆที่เขาย้ายเนี่ยจะมีอย่างเช่น ดาวจีเนี่ย แล้วก็ดาว เสาร์ดาวพระราหู ดาวมฤตยูเนี่ย เวลาถ้าไปอยู่ในเรือนที่เป็นคู่ขัดแย้งเนี่ย หรือไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาแบบที่บอกนั่นแหละ อาจจะเรื่องของสุขภาพบ้าง เรื่อง ความหึงหวงกัน การพูดไม่เข้าใจกัน ความน้อยอกน้อยใจ ตรงเนี้ย ก็ประคองชีวิตคู่กันไป ยังไม่ต้องถึงว่าไปก็ได้ บางทีมันก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะต้องมีก็ได้ ไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ คิดว่ามันคุยกันได้นะ หรือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใครทำอะไรผิดเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาให้อภัยแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งตัวคุณก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ไม่ทำสิ่งเดิมๆ สิ่งที่คุณทำไปเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้นะคะ ก็เปรียบเหมือนคนที่ได้เพชรน่ะ มีเพชรเม็ดหนึ่งอยู่ในมือคุณเนี่ย ถ้าคุณช่วยกันดูแลรักษาขัดสีฉวีวรรณกันให้ดีเนี่ย เพชรเม็ดเนี้ยที่คุณได้มาเนี่ย ก็จะเงางาม ไปตลอดชีวิตคุณนั่นแหละ แต่ถ้าคุณไม่ดูแลกันน่ะ เพชรน่ะ มันก็จะหมอง มันก็จะไม่มีความสุข สิ่งต่างๆเหล่านี้นะมองว่าให้นึกถึงตอนที่คุณน่ะ เลือก ผู้หญิงผู้ชายคนนี้มาแต่งงาน เพราะสาเหตุอะไร ต้องย้อนกลับไปนะ ต้องดูบริบทของแต่ละคนว่าเป็นยังไงกัน อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ดี ยังยอมรับว่าความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงาม ก็ดูแลกันประคองชีวิตกันไปให้แบบ ไม่มีปัญหา แต่ว่าล่ะลิ้นกับฟันน่ะมันมีการกระทบกระทั่งกันบ้างอยู่แล้วแหละ ก็ดูกันไปดูแลกันให้ดีๆกันค่ะทีนี้มาดูที่ตัวอย่างของเรื่องเนื้อคู่ที่ไม่ดีบ้างเป็นยังไงบ้าง ค่ะ เนื้อคู่ที่ไม่ดีเห็นไหม นี่ ดาวปัตตานีคุณอยู่ไหน เป็นดาวพุธใช่ไหมคะ ลักษณะใสก็คงจะบอกอย่างเงี้ยปัตตานีก็คือเป็นคนแบบไหนก็บอกแล้ว ทีนี้ปัตตานีคุณน่ะ มาอยู่เรือนสาชะเห็นไหม สาชะคุณอาจจะได้ จากการเจอจากการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆ เพื่อนฝูงแนะนำให้ก็ได้ หรือจากสังคมต่างๆ แล้วก็ จากสื่อออนไลน์ก็ได้ รวมถึง ได้เพื่อนเป็นแฟนก็ได้ แต่ในกรณีแบบนี้ที่น้าบอกไม่ดีเพราะอะไร พุธน่ะมาอยู่เรือนพระราหู และตัวพระราหูเองก็เป็นเกษตรอยู่ในเรือนตัวของเขาเนี่ย อันนี้มันเป็นคู่วิวาทะ คู่วิวาทอยู่แล้ว น้าเลยบอกว่าถ้าคู่คุณบางคนคนนี้ จะเป็นคนที่ปากจัด หรือเป็นคนพูดอะไรตรง ถ้าไม่เป็นคนไม่ค่อยพูด เวลาพูดทีจะพูดเจ็บมาก อันนี้ คือ คุณก็ต้องตัดสินใจว่าคุณจะ เลือกใช้ชีวิตโสดหรือไม่โสด เพราะว่าถ้าคุณไปดูดวงเนี่ยคุณสามารถถามนักพยากรณ์ได้ว่า ดวงเราจะได้เนื้อคู่ที่ดีไหมหรือไม่ดีไหมอันนี้คือถามเขาได้เขาสามารถที่จะบอกคุณได้เหมือนกันแต่คุณก็ต้องให้รายละเอียดว่าคุณแบบ เคย เจอใครมาก่อนคนหนึ่งไหมหรือมีคนที่สองอะไรนี้คุณต้องบอกเขาเล่าให้เขาฟังแล้วเขาจะได้แนะนำคุณได้แต่ถ้ามันเป็นในรูปแบบนี้ ก็ ต้องตัดสินใจเอาว่า จะใช้ชีวิตโสดหรือไม่โสด เพราะว่าประเภทนี้คุณเจอเนี่ย ที่นะบอก คนคนนี้จะเป็นคนที่บางทีความคิดเห็นคุณน่ะทำอะไรก็ทำผิดหมดทุกอย่างอ่ะพูดง่ายๆบางทีก็ เดี๋ยว ปากเขาก็ว่านี่ว่านั่นว่านี่สารพัดที่จะว่าคุณคิดว่าคุณทนได้ไหมล่ะถ้าคุณทนได้ก็เลือกกันไปอันนี้คือให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองคนที่ไปดูดวงแล้วไปเจอในลักษณะแบบนี้นะ ได้บอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเจอแล้ว ฉันตัดสินใจใช้ชีวิตโสดดีกว่าไม่ต้องมีใครมานั่งว่าฉันหรือว่าอะไรฉันเจ็บใจใช่ไหม ตัดสินใจใช้ชีวิตโสดปุ๊บ ไม่ต้องกลัวเหงา เพราะว่าการใช้ชีวิตโสดเนี่ยเรามีความสุขได้ ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าคนโสดกิจกรรมจริงๆกิจกรรมมีเยอะมากเลยนะถ้าคุณทำงานแล้วเนี่ยคุณก็ไปพัฒนาเรื่องหน้าที่การงานคุณเนี่ย โดยวิธีไหนคุณอาจจะไปเรียนต่อโทต่อเอกให้สูงๆก็ว่านไปเนี่ยคุณก็สามารถมาต่อยอดในเรื่องของ การงานคุณได้คุณก็ยกระดับการงานคุณให้สูงให้เป็นระดับ CEO เงินเดือนคุณจะได้เยอะๆคุณอยากจะเที่ยวที่ไหนก็เที่ยวไม่ได้ใครตามหึงหวงคุณด้วย ส่วนใครเนี่ย คนแบบ หนูไม่ได้ว่าไม่มีเงินไม่สามารถที่จะเรียนสูงได้ขนาดนั้น ไม่ต้องตกใจ ไปหาเรียนคอร์สอะไรก็ได้ที่เกิดประโยชน์กับตัวเอง คอร์สที่ตัวเองชอบ เรียนรู้อะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบนั่นแหละ แล้วดูว่าสิ่งนั้นน่ะสามารถจะทำอะไรต่อยอดออกไปได้บ้างสามารถไปในเรื่องของอะไรอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้ ถ้าเราอยากทำพวกค้าขายหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านแล้วใช่ไหม มันมีโลกของสื่อออนไลน์ เราสามารถทำใน เขาเรียกว่า แอปไหนอ่ะของแต่ละคนก็ลองดู อันนี้คือมันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะ แล้วก็บางคนถ้าคิดไม่ออกจริง ออกกำลังกายก็ได้ หรือจะดูหนังฟังเพลง มันเบื่อ ไม่รู้ทำอะไร อ้าว ออกไปเดินเล่นอีก ก็ยังเบื่ออีก ทีนี้ถ้ายังเบื่ออีก ในกรณีถ้าคุณ มา เขาเรียกว่ามาเช่าคอนโดอยู่ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย กลับไปบ้านค่ะ กลับไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ไปดูว่าท่านเป็นยังไงบ้าง เรื่องสุขภาพท่านเป็นยังไง แข็งแรงไหม ทานยาอะไรไหม ดูแลท่าน หาข้าว หาน้ำ หาปลาให้ท่านทาน แค่นี้ท่านก็มีความสุขแล้ว และอย่างหนึ่งลองไปคุยกับท่านในเรื่องของ สมัยตอนที่ท่านหนุ่มๆสาวๆ หรือตอนที่คุณเล็กๆเนี่ยเป็นยังไง เพราะอะไรรู้ไหม การที่คุณได้เข้าไปกลับไปคุยกับผู้สูงอายุน่ะ เป็นการกระตุ้นความทรงจำเก่าๆกลับมาเนี่ย เป็นการป้องกันโรคอัลไซเมอร์เหมือนกัน เนี่ยค่ะ กลับไปดูแล เพราะเวลาวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะหมดไปเนี่ย เวลามี เราใช้เกิดประโยชน์เนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเอง เกิดประโยชน์กับคนรอบตัวคุณด้วย ทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ย ความจำเขาอะ จะ จำอะไรได้เยอะ เป็นการกระตุ้นสมองเขาให้ ทำงานเกิดขึ้นด้วย ส่วนใครที่ไม่สามารถ ถ้าบ้านคือไกลอ่ะ จะต้องกลับแบบเดินทางแบบกว่าจะนั่นมันไกลมาก โทรศัพท์ ยกขึ้นมา โทรคุยกับท่านก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีแล้วใช่ไหม โทรอะไรอ่ะ โทรไลน์ก็ไม่เสียตังค์ หรือคุณพ่อคุณแม่คุณยังแบบต้องใช้มือถือที่ไม่ใช่เป็น สมาร์ทโฟน เราก็โทรคุยกับท่านได้ แต่ว่าละ 15 นาที 20 นาที โทรคุยได้ โทรเถอะค่ะ จะมีประโยชน์เกิดขึ้น ก็ดูแลท่านให้ดี น้าก็มองว่าในเรื่องของ คือพูดง่ายๆว่าความสุขความทุกข์เนี่ยมันอยู่รอบตัวเราหมด แต่เราอ่ะจะหยิบสุขหรือหยิบทุกข์ล่ะ หยิบสุขมันก็มีความสุข หยิบทุกข์มันก็มีความทุกข์ ทุกคนน่ะรู้หมดน่ะว่าอะไรคือความสุข อะไรคือความทุกข์ แต่ทุกคน บางทีอ่ะชอบหยิบทุกข์มากัน แต่ต้องยอมรับว่าความทุกข์เนี่ยมันเกิดได้จากตัวเราเอง และเกิดได้จากคนอื่น อันนี้บางอย่างบางทีเราต้องปล่อยวางบ้างนะ คือคำว่าปล่อยวางมันพูดง่าย แต่มันจะค่อนข้างทำยากใช่ไหม ค่อยๆทำไปค่ะ เดี๋ยวมันจะสามารถทำได้เอง และอย่างหนึ่งบางเคสเลย เป็นโรค กลัวความเหงา อันนี้นะจะบอกว่าอย่าไปกลัวความเหงา ความเหงาอ่ะ มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะ ถ้าคุณไม่เปิดโอกาสให้มันทำเข้ามาหาคุณเอง ก็แบบที่บอกกิจกรรมมีเยอะ และอย่างหนึ่งถ้ากลัวเหงาเนี่ย ความเหงาคุณน่ะพูดบ่อยๆเป็นการสะกดจิตตัวเองนะ พอคุณมีความรู้สึกว่าเหงาเมื่อไหร่เนี่ย หัวใจคุณน่ะ มันเขาเรียกเขารับรู้ได้ว่าคุณเหงา ทีเนี้ยมันจะเป็นการฝึกเขาบ่อยๆ พอฝึกเขาบ่อยๆปุ๊บเนี่ย เขาอะ หัวใจอะ จะห่อเหี่ยวลงไปเรื่อยๆ จะไม่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำอะไรเลย มันก็เหมือนตัวคุณนั่นแหละ หัวใจพอมันไม่อยากทำอะไร ทีเนี้ยตัวคุณเองก็ไม่อยากทำอะไร ลองเปลี่ยนคำใหม่ จะเปลี่ยนเป็นคำไหน เป็นคำว่าพุทโธก็ได้ เป็น พุทโธ คุณลองเปลี่ยนเป็นคำพุทโธดูนะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดไอเดียอะไรดีเกิดขึ้นก็ได้ และอย่างทำให้คุณมีสติ เพราะว่าถ้าคุณไปฝึก ไว้บ่อยๆ ความว่าเหงาเนี่ย มันจะมาพร้อมกับโรค ซึมเศร้าได้ อันนี้นะฝากไว้นะคะ ไม่ต้องไปกลัวความเหงา เราอยู่คนเดียวได้ สมัยนี้คนอยู่เป็นโสดกันก็เยอะนะ แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขได้เหมือนกัน คือต้องไปปรับเปลี่ยนตาม วิถีชีวิตของแต่ละคนนะ เพราะน้าไม่รู้ว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง แต่บอกว่าอย่าไปกลัวความเหงา อยู่ได้ อยู่โสดๆกันได้ เชื่อสิ ทุกคนน่ะ มีศักยภาพกันหมดนั่นแหละ ไม่มีใครเก่งจาก ท้องพ่อท้องแม่นะ อันนี้นะฝากไว้แล้วกันค่ะ ก็คือโดยจริงๆคุณก็เป็นคนที่ได้ชาวราศีธนูยังไงอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ คุณสามารถ ไปเรียนคอร์สอะไรก็ได้ คุณเก่งอ่ะ พูดง่ายๆ สามารถเรียนรู้ได้เกิดเรียนรู้ได้ทุกเรื่องเลยแหละ แต่คุณจะหยิบยกเรื่องไหนมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามา ชมคลิป มากดติดตาม กดแชร์ต่างๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ก็ ขอบคุณค่ะ